สวัสดีครับทุกคนวันนี้บ่าวเพชร J P บ่าวเพชร กินเที่ยว มานั่งเล่นชิวๆบรรยากาศที่ <coughs> ท่าน้ำปากเกร็ด แต่ไม่ใช่ตรงท่าน้ำปากเกร็ดใต้สะพานนะท่าน้ำท่าน้ำวัดสนามเหนือมันมีอะไรเอ่อน่าสนใจมาอยู่ตรงนี้ก็เลยมาเอ้ยใช่ปลาไหมเนี่ย โอ้น่าจะเป็นปลานั่นแหละเออปลา ปลาหรือว่าเศษไม้ แล้วไปดูใกล้ๆสิ โอ้น่าจะเป็นเศษไม้มากกว่า ถ้าเป็นปลามันต้องดิ้นนะมันต้องดิ้นอันนี้มันลอยตามน้ำอ่ะ นะทุกคนดูดูดูมาดูนกนกเกิดที่ท่าน้ำที่ท่าที่หน้าท่าน้ำวัดสนามเหนือมาดูช่วงฤดูกาล เอ่อ <laughs> ไม่ใช่ฤดูกาลการผสมพันธุ์อะไรหรอกนะเราก็ไม่รู้ไม่ใช่นักวิชาการแต่น่าจะเป็นช่วงที่เหมาะสมในการเขาตามจีบกันเนาะดูนก ดูนกตัวผู้ตัวเมียโอ้ยเบิ่งพี่น้อง ยังหล่อเลยยังหล่อเลยทั้งหล่อทั้งสวยอุ้ยนี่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  อย่าไปแย่งกันนะอย่าไปแย่งกันนะอย่าไปทำร้ายจิตใจกันนะ อย่าให้มีมือที่สามเข้ามานะ ดูดูดู ดูคู่นี้เขาทำอะไรกัน อืม อันนี้ มีการจะขิงกันไหมเนี่ย ระหว่างบ่าวสองคนเนี่ย หนุ่มสองคนเนี่ย สาวเยอะแยะเนี่ยไม่ต้องมาแย่งกันหรอก ดูท่าน้ำปากเกร็ดถ้าดูตรงนี้ก็จะมองเห็นเอ่อเกาะเกร็ดเอ่อพระธาตุเจดีย์มุตาว มาดูดูดูซิวันนี้เราจะได้เจอเอ่อนกจีบกันไหมเราเราจะมาดูกลยุทธ์ นกนกไปหมดละนกไปหมดละ ไม่ใช่หรอกเด็กเขามาไล่ <laughs> เด็กเขามาไล่ อันนั่งดูวิวธรรมชาติตะวันตะวันกำลังจะลงตกดินนะเดี๋ยวสักพักหนึ่งนกนกก็คงจะมาละเมื่อกี้เด็กเขาไล่ เขากลัวเขากลัวเด็ก โอ้ดูนกน้อยบินว่อนไปว่อนมาล่อนไปล่อนมา นกอะไรเนี่ย นกสังแซวนกนางแอ่นบ่ นี่ มันดูหนุ่มคนนี้ดูหนุ่มคนนี้หนุ่มหล่อคนนี้ แล้วสาวไปไหนหมดแล้วเนี่ย สาวไปไหนหมดแล้วทุกคน เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวสาวก็มา โอ้มีดูเรือไปก่อนเด้อ ดูเรือไปก่อน ดูบรรยากาศ แถวแม่น้ำเจ้าพระยาตรงอันนี้เขาเรียกว่าปากเกร็ดนะ จุดที่บ่าวเพชรนั่งอยู่เนี่ย แล้วก็มองเห็นเจดีย์ตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะตรงนี้เป็นคลองสมัยก่อนน่ะสมัยอยุธยาเขาขุดคลองตรงนี้เพื่อให้เอ่อเอ่อเปิดทางน้ำเรือจะไม่ต้องไปอ้อมไกลมาก ก็เลยตรงนี้ปากเกร็ด เอาเพื่อนไปไหนหมดสาวๆไปไหนหมดเนี่ยโอ้อุตส่าห์มาโชว์หล่ออยู่คนเดียวเนี่ย มามา มารอแป๊บนึงเดี๋ยวสาวๆก็มาลูกโอ้ยไปละ ระหว่างรอรอนกรอภาพนกมาจีบกันเราก็ดูเรือไปก่อน
แอบก่อนนะ
จะไปล่องเรือหารักที่ไหนเนาะเนาะเรือลำนี้เนาะ บรรยากาศมันให้เนาะ ปลายฝนต้นหนาวอากาศอากาศความชื้นน้อยลงไอ้ความความความแห้งในอากาศมากขึ้น อืม ความหนาวก็จะมาเยือน เรือเล็กนี่เขาจะมีเขาเรียกว่าเป็นบริการแบบแบบวิถีชาวบ้านเนาะไม่ใช่เรือแบบนักท่องเที่ยวเนาะ แต่หมายถึงว่าบริการแบบชาวบ้านชาวบ้านอ่ะเลิกเรียนมาก็จะเข้าบ้านกันก็เรือลำเนี้ย เรือเล็กๆพวกนี้แหละ แต่นักท่องเที่ยวที่เขามาเที่ยวเกาะก็ต้องเป็นเหมาราคาเหมาเนาะ มาแล้วทุกคนมาอวดโฉมอีกแล้ว คู่นี้ สองหนุ่มสองบ่าวสองหนุ่มเนี่ย เนี่ยมันมารอสาวอยู่เนี่ยอยู่ท่าน้ำไม่เป็นไรเด้อลูกเดี๋ยวก็มีคนมาหาละ ดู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 หนุ่มๆจีบสาวกัน เอ่อถ้าเป็นหนุ่มเขาจะสังเกตเอาแต่แผงคอเขาจะเขาจะพองออกมา มันโชว์ความแบบ โชว์ความฮารุฮราโชว์ความเป็นอาเซียนะให้สาวๆเขารับรู้นะว่าเออเราหล่อเราเท่ขนาดไหนยังไงเนาะ เออถ้ามาแบบ เออสาวๆเขาอาจจะบ้านๆเขาอาจจะไม่ชอบก็ได้นะเราต้องโชว์ความเสี่ยความเป็นเฮียเออความเป็นป๋าให้เขาเห็นนะสาวๆก็จะได้ชอบนะเออนะ ล่องเรือหารักกันอีกแล้ว ตอนนี้เจอสาวยังหาสาวเจอยัง น่าสงสารจังเออไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวโชว์ความหล่อออกมาเดี๋ยวสาวๆก็มาหาเองแหละเนาะน่านนู่นน่ะมาอยู่ในกลุ่มนั่นแหละ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าหนุ่มไหนหล่อที่สุดสาวไหนสวยที่สุดอุ้ยอย่าหนีสิ ระหว่างรอ เอ่อ <coughs> นกเขาจีบกันนะเราดูเรือไปก่อน ดูบรรยากาศเรือหางยาวเล็กๆ วิถีชีวิตคนปากเกร็ด แล้วเขากลับเลิกงานกลับบ้านเขาจะใช้เรือในนี้แหละ ต้องอยู่ฝั่ง มันก็สะดวกนะสำหรับคนอยู่ริมน้ำอ่ะ อืม เวลาคนไปแล้ว นกเขาจะจับมามาจับกลุ่มกันตรงนี้ เหมือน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 ที่ชุมนุมนะ เหมือนห้างเขาเลยนะ เหมือนที่รวมเขาเรียกว่าแหล่งจีบสาวเลยนะ ดูดิ สาวสาวหนุ่มๆมานี่ โอ้นี่ นี่นี่ดูทุกคน ดูดูดู มีหนุ่มหล่อมาหลายคนละ มีหนุ่มสาวสวยก็มีนะ หนุ่มหล่อก็มี ดูหล่อหนุ่มหล่อใส่ชุดขาวเนี่ย หล่อใส่ชุดขาวแล้วก็อุ้ยนี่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  ดูความหล่อของเขา ดูความหล่อของเขาเนี่ยสู้กล้องด้วย อุ้ย อ้าวอ้าวอ้าวจีบดูดู ดูเขาดูเขาพองขนขึ้นมา ดูเขาพองขนขึ้นมาทุกคน หนุ่มๆตรงนี้ถ้าเป็นหนุ่มๆก็จะพองขนโชว์ความ โชว์ความเป็นป๋า โชว์ความโชว์ป๋ากัน โชว์ป๋ากันนี่จะมาทำอะไรเนี่ย เออ เออ จะมาทำอะไรเนี่ย นี่ เนี่ย ตัวเองเป็นสาวก็ต้องไปอยู่โน่น อืม อย่ามาล่อหนุ่มแถวเนี้ย หนุ่มอยู่โน่นอ่ะ อืม ดูดูดู ดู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 สาวดูดูหนุ่มจีบสาว ดูหนุ่มจีบดูหนุ่มจีบสาวทุกคน ดูดูกำลังจีบสาว ว้า เขาจีบสาวกัน เออ วันนี้มาอย่าอิจฉานกเด้อ ดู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  ดูก็จีบกัน ดูก็จีบกัน <laughs> จีบสาวกันแล้ว เออ หนุ่มจีบสาวก็ประมาณนี้แหละ ดูกลยุทธ์ไว้เด้อทุกคน พวกเราจะไปดุยๆไม่ได้นะ ต้องมีความเป็นป๋าเป็นเฮียให้เขาเห็นนะ อู้ไปละเนี่ย ฉันไม่ชอบเธอนะ ฉันไปละ <laughs> ฉันไม่ชอบเธอนะ ฉันไปละ <laughs> เธอจะมาเกาะแกะฉันนะ เอ้ย ไปก็เหอะ เออ นี่เจ้าชู้ไม่ไม่ธรรมดาเนี่ย เจ้าชู้ไม่ไม่ธรรมดานะ เจ้าชู้เหมือนกันนะเนี่ย สาวคนหนึ่งไปแล้ว ตัวเองก็ ไม่ไม่เป็นไร ฉันไม่แคร์ ฉันป๋าพอ ฉันจีบคนอื่นก็ได้วะ อะไรประมาณเนี้ย เออ <laughs> เอาละครับสำหรับคลิปนี้ บ่าวเพชรขอขอจบ บรรยากาศไว้ตรงนี้นะครับสำหรับคลิปวันนี้ อุ้ยหรือว่าจะไปต่อโอ้ยไปตามเรือดีกว่า อ่ะรออีกแป๊บหนึ่ง อ่าไปเรื่อยๆไปเรื่อย ส่งลุงไอศครีมกลับบ้านแล้วทุกคน ดูบรรยากาศผักตบชวาล่อนลอยแล้วล่องลงใต้หน่อยหนึ่งนะ เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผม ถ้าชอบ ก็กดไลค์ได้นะครับผมสำหรับช่อง J.P. บ่าวเพชรกินเที่ยว เจอกันในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ